ขวดร้อยแปดสิบซีซีเดี๋ยวเรากรอกให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ขวด ร้อยแปดสิบซีซี ร้อยแปดสิบซีซีมันเป็นขวดเพชรเราก็ขายจำหน่ายขวดละสิบบาทนะคะ แล้วก็เวลาเอาไปให้ถวายหลวงพ่อก็ทานได้พอดี ตรงนี้ท่านบอกว่าท่านทานไม่หมด ถ้าแบบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้สวนสบายดีก็จะมาคั้นน้ำอ้อยนะคะ พอดี เอ่อลงวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มีการจัดโครงการนะคะหนึ่งตำบล หนึ่งมหาลัยนะคะ ก็เลยเปิดเปิดโอกาสให้กับ พี่น้องเปิดตลาดเช้า เปิดตลาดเช้าให้กับพี่น้อง เพื่อว่าจะให้พี่น้องนี่เข้าไปขายสินค้าได้ ตลาดเช้าก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็จะสนับสนุนให้ชุมชนนี่มีที่ขาย เขาก็จะไปขายอยู่ที่เทศบาลตำบลยางชุมก็ให้ประชาชนไปขายฟรีอย่างนี้นะคะ ไปจัดเต็นท์ แล้วก็ทางเทศบาลตำบลยางชุมก็ให้ความสะดวก แล้วก็ ช่วยจัดสถานที่ช่วยเปิดงาน เปิดงานวันศุกร์ก่อนนะคะ แต่ว่าวันศุกร์นี้เราจะเอาน้ำอ้อยไป ไปจำหน่ายด้วย เราจะเอาน้ำอ้อยไปจำหน่ายด้วย เพื่อที่จะได้มีแม่ค้าเพิ่มขึ้นในการจำหน่าย แล้วเราก็จะรีดน้ำอ้อยศรีสำโรงหนึ่งไปจำหน่ายด้วยนะคะ จำหน่ายก็ขวดละสิบบาท แล้วก็ยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็กำลังรีดนะคะ กำลังรีดแล้ว แล้วก็ประมาณนี้ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เราก็จะรีดไปไม่เยอะค่ะ รีดไปไม่เยอะ เพราะว่าก็ขายตลาดเช้านะคะ กำลังรีดอยู่ค่ะ แต่ว่า พอดีสวนลืมถ่ายวิดีโอให้ดู เราจะรีดหลายรอบนะคะ อ้อยศรีสำโรงหนึ่งนะคะ อ้อยศรีสำโรงหนึ่งเราจะผ่าครึ่งนะคะ เพราะว่าเครื่องเราไม่แรงมาก เครื่องแค่ศูนย์จุดห้า เราจะรีดสามรอบนะคะ รีดไปเลยรีดสามรอบ สามรอบสี่รอบเราก็รีดไปค่ะ จะไม่เหมือนเครื่องตระกูล เอฟ นะคะ เครื่องตระกูล เอฟ ก็จะแห้งดีรีดครั้งเดียว แต่ว่าอันนี้เราต้องรีดหลายครั้งค่ะ เวลารีดก็เอากระมังมารองไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ตกใส่กระมังเลย เศษต่างๆก็จะได้ตกใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ผ้าขาวบางกองสี่ชั้น เราก็รีดใส่กระติกน้ำแข็งเลย น้ำแข็งใส่ถุงน็อกข้างใน ก็รีดใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะรีดใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปกรอกขวดให้พี่น้องดูนะคะว่ากรอกขวดยังไง เรากรอกขวดแบบง่ายๆค่ะ ใส่เหยือกแล้วก็กรอกใส่ขวดเลยขวดละยี่สิบบาทขวดละสิบบาท แต่ว่าขวดละสิบบาททำเสร็จแล้ว ขวดละสิบบาทก็ ให้ลูกสาวไปขายแล้ว เดินทางออกไปแล้วแล้วก็เราจะก็จะเอาขวดละยี่สิบไปส่ง ก็แล้วเราก็จะมากรอกให้ดูนะคะว่าวิธีกรอกขวดกรอกยังไงนะคะ แล้วเราจะกรอกให้พี่น้องดูนะคะ ก็คือ ตรงนี้ จะปรับตั้งนิดนึง ตรงนี้นะคะ เราก็จะกรอกให้ดู เราก็จะมีขวด ขนาด อ่าเท่าไหร่นะ สามร้อยห้าสิบซีซีนะคะแล้วเราก็จะเอาเหยือกใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะกรอกลงไป ตรงฝานะคะให้เอาน้ำร้อนลวกก่อนนะคะฝาน่ะ เราเอาน้ำเอาน้ำร้อนลวกนะคะเห็นไหมคะเอาน้ำร้อนลวกแล้ว แล้วเราก็เอาลงนิดนึงแล้วก็ปิดเห็นไหมคะ ก็จะปิดได้ ตรงนี้จะเป็นอ้อยสามชนิดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะสีสำโรงหนึ่งนะคะ เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อ้อย RK ศูนย์สามและอ้อยสีสำโรงหนึ่ง นะคะสามสีนี้ สามสามยี่ห้อสาม ชื่อสามผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือสุพรรณห้าศูนย์สีสำโรงหนึ่ง RK ศูนย์สาม เราจะคั้นรวมกันเลย เป็นรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ รีดรวมกันได้นะคะอ้อยแต่ละชนิด เราก็รีดแต่ละชนิดไว้แล้ว เวลากรอกขวดนะคะพี่น้องพยายามกรอกให้เต็มนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขวดจะแฟบนะคะถ้าถ้ากรอกไม่เต็มกรอกแบบนี้ ฝาเราก็ทำความสะอาดอย่างดี เราก็เอาน้ำเอาน้ำแข็งใส่น้ำมา มาน็อกขวดได้นะคะน้ำแข็งใส่น้ำมาแล้วก็ วางลงในถังน้ำแข็ง วางลงในอ่า ที่น้ำที่มีน้ำแข็งได้นะคะแต่ว่า สวนก็ จะทำให้พี่น้องดูก็เลยไม่ได้เอา น้ำแข็งมาน็อกนะคะ เราก็จะทำประมาณนี้นะคะ ก็กรอกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเอาไปส่งลูกสาวอีก เพราะว่าขวดละสิบบาทเอาไปแล้วนะคะ ขวดละสิบบาทเอาไปแล้ว ตอนนี้ก็ขวดละยี่สิบบาท ขวดละสิบบาทเราก็ใส่ร้อยแปดสิบซีซี เพราะว่าขวดละสิบบาทนี่ก็ เป็นขวดเพชรเหมือนกันนะคะ พอดีขวดเพชรเราเอามาไว้ทำ น้ำปานะให้พระ ฉันเวลามีงาน แล้วก็ทำเอาทำแล้วก็เอาไปทำบุญอย่างนี้นะคะ รีดเสร็จแล้วก็เอาไปทำบุญนะคะ ตรงนี้เราก็เตรียมขวดไว้ประมาณสิบสองขวด ไม่รู้ว่าจะได้กี่ขวด น้ำอ้อยไม่กี่กิโลค่ะ น้ำอ้อยก็ ประมาณ สิบห้ากิโลได้ แต่ว่า ก็ได้เยอะอยู่ ก็ไม่ขาดทุนหรอกค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แล้วก็ถ้าใครอยากมีอาชีพเสริมที่บ้านเราก็ ปลูกไว้ได้ สวนเราเราปลูกไว้ทำโรงทานนะคะ ส่วนมากเราปลูกไว้ทำโรงทาน แต่ว่าอานิสงส์คือพี่น้องซื้อท่อนพันธุ์ อ้อย RK ศูนย์สาม อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยศรีสำโรงหนึ่ง เหลือสิงคโปร์น้ำผึ้งค่ะ ยังไม่มาคั้นให้ดู เพราะว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งนี่ต้องรอเดือนธันวา ปลายเดือนธันวาค่ะ เขาบอกว่าหนึ่งปีถึงจะหวาน เราก็เลยยังไม่คั้นให้พี่น้องดู ก็ประมาณนี้ค่ะ สีสวยไม่สวยก็ติชมมาด้วยนะคะ ติชมมาด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องติชมมาด้วยนะคะ ว่าสีสวยไม่สวย จะมีอ้อยสีสำโรงหนึ่ง อ้อย RK ศูนย์สาม อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาสวน สบายดีมีคลิปวิดีโอด้านใดจะได้เด้งให้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็จะกรอกประมาณสิบห้าขวด แล้วก็จะกรอกขวดเล็กสิบบาทไปเพิ่ม เพราะว่าเรากรอกไปแล้วเราก็ว่าจะไปถวายหลวงปู่ที่วัดด้วย เพราะว่าเราชอบทำโรงทานนะคะ แต่ว่าก็เวลาไม่ได้ไปทำโรงทานก็ กรอกเสร็จเราก็เอาไปส่ง เราคิดว่าเป็นการไปส่งดีกว่า เป็นการเอาไปส่ง พระอาจารย์ หลวงปู่ที่วัด ก็วัดประจำบ้านแล้วก็วัดประจำอำเภออย่างนี้นะคะ เราก็กรอกเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ขวดก็ประมาณนี้ สามร้อยห้าสิบซีซี ยี่สิบบาท ร้อยแปดสิบซีซีก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะกรอกขวดร้อยแปดสิบซีซีให้ดูนะคะ ขวดร้อยแปดสิบซีซีเดี๋ยวเรากรอกให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ขวด หนึ่งร้อยแปดสิบซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบซีซีมันเป็นขวดเพชรเราก็ขายจำหน่ายขวดละสิบบาทนะคะ แล้วก็เวลาเอาไปให้ถวายหลวงพ่อก็ทานได้พอดี ตรงนี้ท่านบอกว่าท่านทานไม่หมด ถ้าแบบนี้ ทานครั้งเดียวก็หมด พอดี แล้วก็เอาอยากอยากชุ่มคอนะคะ ก็เอาน้ำมะนาวบีบใส่นะคะ น้ำมะนาวบีบใส่ ประมาณ หนึ่งหนึ่งฝานนะคะ น้ำมะนาวครึ่งลูกก็ได้ เอาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำมะนาวบีบชุ่มคอค่ะ ชุ่มคอชื่นใจ ตรงนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าสิบอ้อยศรีสำโรงหนึ่งอ้อย RK ศูนย์สามนะคะสามชนิดนะคะ อ้อยสามชนิดนะคะ เราปนกันนะคะ นะคะ ต้องบิดให้ดังแก๊กนะคะ ต้องบิดให้ดังแก๊กเลย ถ้าบิดให้ดังแก๊กนี่ก็คือ ได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณ สิบขวดนี่นะคะ แต่ว่าให้ลูกสาวเอาไปก่อนแล้วยี่สิบห้าขวด ก็ถ้าเราขายได้หมดยี่สิบห้าขวดก็ได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ก็คือการลงทุนก็คือมีแต่ค่าขวด ค่าแรงเราก็ไม่คิด นะคะขวดละสิบบาท เราจะใส่ขวดเพชรเพราะว่าเราซื้อขวดเพชรมาไว้เพราะอะไร เพราะเราทำโรงทานค่ะ เราทำโรงทาน เราทำโรงทานแล้วก็เวลามีงานบุญ ขวดแบบนี้เราก็เอาไปถวายพระ ไปถวายพระนะคะ ขวดแบบนี้เอาไปถวายพระ แล้วก็ขวดที่เป็นที่เป็นแก้วเราก็เอาไปทำโรงทานให้พี่น้อง ที่ไปแห่กฐิน ถ้าช่วงที่สวนสบายดีป่วยก็ไม่ได้ทำนะคะ ต้องขออภัยมากๆ ต้องขออภัยหลวงปู่มากๆ เพราะว่าสวน เวลาสวนป่วยสวนก็ไม่ได้ไปทำบางวัดท่านก็อยากได้อยู่นะคะโรงทาน แต่ว่าเราแรงเราไม่มีนะคะ สวนไม่สบายบ่อยอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ ร่างกายไม่ค่อยดี เพราะว่าเราเป็นคนคล้ายๆว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าคนธาตุอ่อน แล้วก็ป่วยง่ายอย่างนี้นะคะป่วยง่าย เราก็เลย ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปทำบุญบ่อยก็ทำใส่เฉพาะใส่ขวดไป ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเวลาสวนสบายดีมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้เด้งให้ดูนะคะพอดีเบี้ยวนะคะตั้งไว้ ตั้งไว้แล้วสวนก็ ไม่ได้มาดู ว่า ตรงไม่ตรงอย่างนี้นะคะ พอดีตั้งกล้องไว้ ก็ขออภัยด้วย ก็ขอ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเวลาสวนสบายดีมีคลิปวิดีโอด้านใดจะได้เด้งให้ดูนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยไปส่งลูกสาวก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ